สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจจะเลอะหน่อยนะเพราะเมื่อกี้ถ่ายคลิป เล่นกระดานไปนะคะ โอเค วันนี้จะมาเล่น My Little Pony ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อย่าใส่กระตุย พี่คะ หนูเห็นว่ามีคนด่าหนูว่ากระตุยค่ะ โอ้คำหยาบจริงๆเลย ค่ะเดี๋ยวหนูขอลงไปหาก่อนนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหาให้ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปหาเอง เดี๋ยวน้อง ฉันขอประกาศทางนี้ ประกาศ ประกาศ คนที่ว่าฉันว่าสังกะตุย ใคร จงมาหาฉัน ไม่มีค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ ถ้าคุณอาจจะฟังผิดหูฝา ฉันไม่ได้หูฝา ฉันได้ยินสองข้างไม่อย่างนั้นเธอถูกประหารชีวิต น้องทำไมทำอย่างนั้นล่ะนิสัยแย่ นี่พี่คะ พี่ฟาเฟส หนูจะทำอะไรก็เรื่องของหนูค่ะ ฟาวเวอร์สตาร์อย่าทำ หนูจะทำก็ หนูก็ต้องทำสิคะ บอกมา หนูนี่แหละค่ะเป็นคนทำ หนูด่าเพื่อนหนูต่างหากค่ะ หนูด่าพี่สาวหนูต่างหากค่ะ เอาฉันดูผิด สังกะตุยคือคำหยาบที่สุดเลย เฮ้ย อันนี้เธอก็ตอบกลับบ้านไปแล้วป่ะฉันรำคาญ ค่ะค่ะ โอ๊ย โอ๊ย จิ๊บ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 ไปกันเถอะพี่พิงกี้พาย รอด้วยครับเค้ก เฮ้ยสองพี่น้องนี่พี่น่ารำคาญ ฉันน่ารำคาญเขาทำไมฮะแลลิตี้ฉันน่ารำคาญก็ข้างรำคาญฉันชื่อแอปเปิลแจ็ค มันคือกฎหมายของไหมไทยที่ฉันต้องทำแย่ เฮ้ยน่าโมโห เติมนี่ นี่คัพเค้ก ค่ะพี่ อะไรคะพี่ พี่อยากถามหน่อยว่าคำหยาบคำว่าสังกะเจยเนี่ย มันคือคำหยาบที่รุนแรงที่สุดเลยนะ ฟาว คัพเค้ก หนูรู้แล้วค่ะ มันคือคำหยาบหนูขอตบปากขอไม่ตบปากแล้วกันค่ะ แต่อันนั้นก็ต้องตบปากนะจ๊ะคัพเค้ก ไม่อยากตบปากก็ช่างไป พันปีผ่านมา คัพเค้กก็ได้โตเป็นวัยเป็นวัยขึ้นขึ้นไป นี่คัพเค้กพี่ถามหน่อย มีอะไรคะพี่พิงกี้พาย พี่อยากให้น้องอะ อะไร ขอโทษพี่ ไม่เอาค่ะพี่ หนูไม่ชอบคำว่าขอโทษค่ะ แต่ฉันก็อยากขอโทษพี่เขานะ พี่เขาต้องด่าฉันนะ ที่ฉันทำไป มันคือกฎหมายไทยจริงอะ กฎหมายไทยมันแย่ ฉันควรจะไปขอโทษพี่ ถึงเรื่องนี้จะจบได้ ไปดีกว่า พี่คะ หนูขอโทษค่ะ พี่ก็ให้อภัยน้องค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามนิโคพี่วิ่งได้ที่ YouTube Peppy Facebook Sayu Love Love ค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามกระดาน กระดาน Love ค่ะ บ๊ายบาย